คุณนรสิงห์คะ อย่านิ่งเป็นหินอย่างนี้ได้ไหมคะนี่มันก็จะมืดอยู่แล้วนะคะ ตกลงรู้ไหมคะเนี่ยว่ายายกล้าไปไหนไปกับผู้กองไผ่หรือเปล่า
มันเป็นกรรม
กรรมอะไรล่ะครับ กรรมที่ผู้กองไผ่เกิดมาสงสัยเรื่องคุณเพชรนั่นแหละครับ
ฮะ อะไรนะ สงสัยเรื่องคุณเพชร แกไม่เห็นเล่าอะไรฉันฟังเลย
ก็หลังจากที่ไปบ้านเด็กกำพร้าผมกับผู้กองไผ่ก็ไปรื้อสำนวนคดีขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ
กรรมมันคือลูกโซ่ ร้อยห่วงกันมาตั้งแต่อดีต มาถึงปัจจุบัน ส่งต่อไปอนาคต ถ้าต้องการตัดกรรมตั้งแต่อดีต แต่ไม่รู้เรื่องราวในอดีตเลย มันจะตัดได้ยังไง
อดีตของใครอะคะ คุณเพชรหรือว่าผู้กองพัด
นี่คุณนรสิงห์กำลังหมายความว่า เขาสองคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ผู้กองไผ่กับน้องกล้าวได้หายตัวไปอะครับ
ไอ้ไผ่ ถ้าแกคิดจะสู้รัดเกล้าตายก่อนแก
แกจะฆ่าฉันก็ได้ แต่ขอให้ปล่อยรัดเกล้าไป
ปล่อยให้มันกลับมาทำลายความสุขของฉันกับพัดงั้นเหรอ
ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ ว่าเราสองคนจะยอมตายพร้อมกัน
<laughs> กว่าจะพิสูจน์ได้ ฉันกับเพชร ก็จะไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่เมืองนอกแล้ว
รัดเกล้า ไม่ต้องกลัวนะ
กลางมีคุณกลางไม่เคยกลัวค่ะ
<laughs> ถ้าพวกแกเชื่อว่าเคยรักกันมาตั้งแต่พันปีก่อน ก่อนจะหมดลมหายใจ ก็ควรจะขอบใจฉันสองคนนะ ที่จะทำให้ความรักของแก เป็นรักนิรันดร์ <laughs>
ความรักของฉันกับเกล้า ไม่เคยคิดทำร้ายใคร เป็นรักที่บริสุทธิ์
งั้นก็แกก็ลงนรกไปกับความรัก ความเสียสละ ความดีที่แกเชื่อถือเถอะวะ เพราะมันจะช่วยให้ฉันกับเพชรได้ใช้ชีวิตอยู่บนสวรรค์ <laughs> เจอกันในอีกพันปีข้างหน้านะเพื่อน เฮ้ย
จงกลับไปสู่อดีตที่เจ็บปวดสูญเสีย จงมองให้เห็นความล่มสลาย หายนะครั้งสุดท้าย ที่กำลังรอทุกคนอยู่
ทำไมพี่ชายถึงไม่เอายาแก้พิษจากนรสิงห์มาให้ลูก นรสิงห์มันต้องการอะไร
สิ่งเดียวที่มันต้องการแลกกับยาคือสีพิษยา มันต้องการให้พี่ชายเป็นคนทรยศบ้านเมือง ไม่ใช่พี่ชายจะไม่รักลูก แต่พี่ชายต้องปกป้องสีพิษยาทั้งหมด
แล้วลูกล่ะ ดาราน้อยเป็นคนที่พี่ชายต้องปกป้องมากที่สุดในฐานะพ่อ
พี่ชายรู้ หัวใจของเราสองคนคือดาราน้อย
น้องน้อยจะไปหานรสิงห์ ต่อให้น้องน้อยต้องตายต่อหน้ามันเพื่อแลกกับยาแก้พิษ น้องน้อยก็ยอม
อย่าไปน้องน้อย นรสิงห์ต้องการให้เป็นแบบนี้
ถ้ามันต้องการสีพิษยา ทำไมไม่ยกกองทัพเข้ามาสู้อย่างทหาร ทำไมต้องเอาชีวิตเด็กตัวเล็กๆมาเป็นเครื่องต่อรองแบบนี้
เพราะพวกมันต้องการฝ่าพลังผีหน้ากับผีฟ้าผ่านกำแพงเมืองเข้ามาให้ได้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เจ้าปรันมาสั่งให้ย้ายขวัญเมือง ที่รวมพลังแห่งศรีพิษยา ให้ย้ายเข้ามาอยู่ที่จิตของพี่ชายและเจ้านางจันทเทวี ถ้าขวัญเมืองในตัวพี่ชายกับเจ้านางแตกลงเมื่อไหร่ กองทัพนรสิงห์ จะถล่มศรีพิษยาให้ย่อยยับ
น้องจะรักษาขวัญเมืองในตัวไว้ให้ดีที่สุด
รักษาหัวใจศรีพิษยาในตัวน้องไว้จันทเทวี หน้าที่ของขัตติยราช คือต้องคิดถึงประชาชนพลเมืองทุกคนก่อนความสุขส่วนตัว เมฆามารุต ปกป้องเจ้านางยิ่งชีวิต นันทวดี ข้าฝากน้องสาวข้าด้วย
ข้าจะดูแลเจ้านางยิ่งกว่าชีวิตข้า
ติดสา จิตเจ้าผูกพันชะตากรรมศรีพิษยาไว้ทั้งหมด ขอให้ข้าเชื่อใจเจ้าได้ เหมือนที่ข้าเชื่อมั่นในหัวใจตัวเอง
ฟังพี่ชายก่อน เราต้องมีทางรักษาดาราน้อย
ทางไหนล่ะพี่ชาย ดาราน้อยทรุดลงทุกวัน พี่ชายก็เห็น หรือว่าพี่ชายจะปล่อยให้ดาราน้อยทรมานไปจนตาย พี่ชายเป็นทหาร พี่ชายทนได้ แต่น้องน้อยเป็นแม่ น้องน้อยทนไม่ได้
น้องน้อย พี่ชายก็มีหัวใจของความเป็นพ่อนะ
แต่พี่ชายกำลังเห็นแก่คนอื่นมากกว่าลูก
น้องน้อย น้องน้อยกำลังกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว คนอื่นที่น้องน้อยพูดถึง คือพลเมืองศรีพิษยาทั้งหมด รวมทั้งเจ้าปรันมาและก็ตัวน้องน้อยเองด้วย เราจะเสียศรีพิษยาไปไม่ได้ ที่นี่จะต้องเป็นดินแดนที่ดาราน้อยได้เติบโต เป็นอิสระเสรี ไม่ต้องตกเป็นทาสของนรสิงห์
น้องน้อยไม่อยากฟัง น้องน้อยต้องการแค่ยาแก้พิษให้ลูก ถ้าพี่ชายหายาแก้พิษมาให้ลูกไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาให้น้องน้อยเห็นหน้าอีก ออกไป
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาจาก ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอ ทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้เสียงหัวใจ วันพรุ่งนี้แม้ต้องพบเจอ อะไร ไม่หวั่นไหวเพียงข้างกายฉันมีเธอ ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย
พระเพ็งช่วยดาราน้อยด้วย ข้ารักดาราน้อยเหมือนดวงใจ แต่ศรีพิษยา ก็เป็นชีวิตของข้า โปรดอย่าบังคับให้ข้า ต้องเป็นคนทรยศแผ่นดินเลย
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ปรารถนาจะรักเธอ ตลอดไป
พี่ชายได้ยาแก้พิษมาแล้วใช่ไหม น้องน้อยบอกแล้ว ว่าถ้าไม่ได้ก็อย่ากลับมาที่นี่อีก
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร